ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับ Sunday ครัวบ้านๆนะครับวันนี้ก็ จะมาทำเมนูในฉบับบ้านๆนะครับ วันนี้ผมมีวัตถุดิบ จากท้องนานะครับ ทางแม่ยายผมได้เอามาฝากนะครับ วันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะทำเมนูนะครับก้ามปูนา ต้มกระเทียมทอดกรอบนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ยากแล้วนะครับ ทุกคนช่วงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ชาวนาใช้สารเคมีเยอะนะครับ ปูนาก็ตายไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่นะครับสำหรับวัตถุดิบนะครับ ง่ายๆนะครับ มีไม่กี่อย่างนะครับ ตะไคร้นะครับ ผักชี ใบมะกรูดนะครับ เกลือป่นนะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ กระเทียมนะครับ ตำพอหยาบนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยครับ ไปเลยครับ นะครับ ก่อนอื่นเราก็ ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ ทุกคน น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่ครับ ก้ามปูนานะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ ใช้เวลาต้มไม่นานนะครับทุกคน ประมาณสัก 3 นาทีพอนะครับ นะครับ เดี๋ยว ทุบตะไคร้นะครับ แล้วก็ รากผักชีนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ก้านออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ เอาใส่ในก้ามปูเราให้หมดเลย ใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ นี่ เกลือเล็กน้อย ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ รอจนเดือดนะครับ แล้วเราค่อยปรุงนะครับ โอเคครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาแล้ว ตักใส่จานเลยนะครับ โอ้ยหอมมาก บ้านไม่ต้องอะไรมาก ก้ามปูนานะครับ หายากแล้วนะครับทุกคน ปูนาก้ามใหญ่ๆนี่หายาก เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนกินอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เขาบอกของอร่อยจะต้องกินยากหน่อยนะครับ โอ้โห หอมเครื่องสมุนไพรนะครับ ที่เราใส่ลงไป เรียบร้อยครับ นี่ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทอดกระเทียมนะครับ ทอดกระเทียมแล้วเอามากินแก้มนะครับ มันจะแซ่บมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปทอดกระเทียมกัน นะครับ เดี๋ยวเราก็เจียวกระเทียมนะครับ เพื่อที่จะเอาไปกินแก้มกับ เจ้าก้ามปูของเรานะครับ เจียวให้เหลืองเลยนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับก้ามปูนาต้มกระเทียมทอดกรอบนะครับ นี่เป็นไงครับผมน่ารับประทานไหมครับ